กรมชลประทาน องค์กรอัจฉริยะที่มุ่งสร้างความมั่นคงด้านน้ำเพื่อเพิ่มคุณค่าการบริการภายในปี 2580 น้ำเป็นปัจจัยที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อทุกกิจกรรมของประชาชน เพื่อให้มีน้ำไว้ใช้อย่างพอเพียงและทั่วถึง ระบบชลประทานจึงเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยพัฒนาและบริหารจัดการทั้งปริมาณและคุณภาพให้ประชาชนได้รับน้ำไปใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าและเป็นธรรม สำนักงานชลประทานที่ 5 ก่อตั้งเมื่อปี 2545 มีภารกิจหลักในการบริหารจัดการน้ำให้มีแหล่งน้ำต้นทุน จัดเก็บรักษา ควบคุมและระบายน้ำเพื่อใช้ในกิจกรรมทุกประเภท ให้ประชาชนในพื้นที่ได้ใช้น้ำอย่างทั่วถึง เป็นธรรมและเพียงพอพัฒนาแหล่งน้ำให้สามารถใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพให้กับประชาชนในเขตพื้นที่ภาคอีสานตอนบน 6 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ และสกลนคร รวมพื้นที่รับผิดชอบ 43,952 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 27,470,027 ไร่ มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ 2 แห่ง ความจุน้ำรวม 655 ล้านลูกบาศก์เมตร อ่างเก็บน้ำขนาดกลาง 76 แห่ง ความจุรวม 423 ล้านลูกบาศก์เมตร อ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก 532 แห่ง ความจุรวม 249 ล้านลูกบาศก์เมตร และสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า 142 แห่ง สำนักงานชลประทานที่ 5 มีวิสัยทัศน์คือเป็นองค์กรอัจฉริยะที่มุ่งสร้างความมั่นคงด้านน้ำเพื่อเพิ่มคุณค่าการบริการภายในปี 2580 โดยมีพันธกิจหลักประกอบด้วย 1. การพัฒนาแหล่งน้ำและเพิ่มพื้นที่ชลประทานตามศักยภาพของลุ่มน้ำให้เกิดความสมดุล 2. บริหารจัดการน้ำอย่างบูรณาการให้เพียงพอทั่วถึงและเป็นธรรม 3. ดำเนินการป้องกันและบรรเทาภัยอันเกิดจากน้ำตามภารกิจอย่างเหมาะสม และ 4. เสริมสร้างการมีส่วนร่วมในกระบวนการพัฒนาแหล่งน้ำและบริหารจัดการน้ำ และด้วยค่านิยมที่จะเป็นบรรทัดฐานของการสร้างวัฒนธรรมองค์กรของบุคลากร สำนักงานชลประทานที่ 5 ภายใต้แนวคิด Water for All ประกอบด้วย Work Smart ทุ่มเทในการปฏิบัติงาน Attitude ความคิดสร้างสรรค์ Teamwork เรียนรู้การทำงานร่วมกัน Ethics มีจริยธรรมในการปฏิบัติงาน Relationship ความผูกพันและสามัคคี ให้ประชาชนมีความมั่นใจสู่ความร่วมมือที่ยั่งยืน สำนักงานชลประทานที่ 5 มีระบบการทำงาน 5 ส่วนประกอบด้วย ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา ส่วนวิศวกรรม ส่วนแผนงาน ส่วนเครื่องจักรกล และส่วนบริหารทั่วไป งานระดับพื้นที่มีโครงการชลประทาน 6 โครงการ ได้แก่ โครงการชลประทานอุดรธานี ตั้งอยู่เลขที่ 21 ถนนวัฒนานุวงศ์ ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โครงการชลประทานหนองคาย ตั้งอยู่เลขที่ 28 หมู่ 6 ถนนแก้ววรวุฒิ ตำบลมีชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย โครงการชลประทานเลย ตั้งอยู่เลขที่ 477/6 ถนนเลย ด่านซ้าย ตำบลกุดป่อง อำเภอเมือง จังหวัดเลย โครงการชลประทานหนองบัวลำพู ตั้งอยู่เลขที่ 194 หมู่ 2 ถนนอุดรธานีเลย ตำบลหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู โครงการชลประทานสกลนคร ตั้งอยู่เลขที่ 37 ถนนสกลนคร กาฬสินธุ์ ตำบลห้วยยาง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร และโครงการชลประทานบึงกาฬ ตั้งอยู่เลขที่ 99 หมู่ 7 ตำบลชัยพร อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษา 4 โครงการ ได้แก่ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาห้วยหลวง โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาน้ำอูน โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาห้วยโมง และโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากุมภวาปี โครงการก่อสร้าง สำนักงานชลประทานที่ 5 ทำหน้าที่วางแผนและพิจารณาจัดทำรายงานศึกษาความเหมาะสมเบื้องต้นในด้านวิศวกรรมของโครงการขนาดเล็กและโครงการพิเศษต่างๆ และมีศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งอยู่ที่จังหวัดสกลนคร เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้พัฒนาขยายผลองค์ความรู้ที่ได้รับจากการศึกษาทดลองวิจัยสู่ประชาชน ตั้งแต่ปี 2545 จนถึงปัจจุบัน สำนักงานชลประทานที่ 5 เร่งรัดพัฒนาแหล่งน้ำและก่อสร้างโครงการต่างๆ เพื่อกักเก็บน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยมีพื้นที่แหล่งน้ำไว้กักเก็บน้ำได้กว่า 1,327 ล้านลูกบาศก์เมตร สร้างความมั่นคงทางน้ำและสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนให้ใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดเป็นธรรมและทั่วถึง การสร้างความเชื่อมั่น สำนักงานชลประทานที่ 5 นำเครื่องมือตรวจวัดที่ทันสมัยมาใช้ตรวจสอบการทรุดตัวในแนวดิ่ง หรือการเลื่อนถลายพร้อมปรับปรุงมาตรฐานการออกแบบอย่างมีเสถียรภาพ ติดตามสถานการณ์น้ำ ตรวจสอบสภาพเขื่อนและอาคารรับน้ำอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้มั่นใจว่ามีความมั่นคงแข็งแรง พร้อมกักเก็บน้ำได้อย่างเต็มศักยภาพ พร้อมรับมือฤดูฝน ตามมาตรการรับมือฤดูฝนของกรมชลประทานควบคู่ไปกับการบริหารจัดการน้ำในเกณฑ์ควบคุมให้ปริมาณน้ำเพียงพอต่อทุกกิจกรรมตลอดช่วงหน้าแล้ง ลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับประชาชนให้มากที่สุด สำนักงานชลประทานที่ 5 ได้พัฒนาต่อยอดศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะเพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพและมีความทันสมัย วางแผนเตรียมการรับมืออุทกภัยและภัยแล้ง ทั้งแผนงานก่อนน้ำมา แผนงานระหว่างน้ำมาขณะเกิดภัย เตรียมความพร้อมเครื่องมือเครื่องจักรและอาคาร ควบคู่กับการสร้างการรับรู้ข้อเท็จจริงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับภาคประชาชน จากการดำเนินงานที่ผ่านมาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของบุคลากรที่ปฏิบัติงานตามแผนการบริหารจัดการน้ำแห่งชาติ เพื่อพัฒนาแหล่งน้ำและบริหารจัดการน้ำด้วยความเชี่ยวชาญอย่างมืออาชีพ ใส่ใจการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วน จนประสบความสำเร็จจากการดำเนินงานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำและวางแผนบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบทั่วถึงและเป็นธรรมนอกจากจะเป็นการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำแล้ว ยังเป็นการพลิกฟื้นผืนแผ่นดินที่เคยแห้งแล้งให้กลับมามีชีวิตชีวา มีแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ สำนักงานชลประทานที่ 5 ยังพร้อมขับเคลื่อนองค์กร สู่ความสำเร็จอย่างมั่นคง อันจะเป็นต้นทุนสำคัญในการเติบโตอย่างยั่งยืนในพื้นที่ สร้างประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน สร้างความมั่นคงในอาชีพ สู่ความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศ